สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะ ถึงแม้ว่าจันทร์นี้จะไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ แต่เราก็จะไม่หยุดที่จะส่งพลังงานดีๆต่อกันนะคะ แล้วก็สายตรงค่ะ อัดเทปจากโฮโนลูลูฮาวายนะคะ สดจากการประชุม BNI Global Convention นะคะเพื่อที่จะส่งคอนเทนต์ดีๆ ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกคนเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะ อย่างที่เมื่อกี้พี่ปิงได้พูดไว้นะคะ ในงาน BNI Global Convention 2024 เราก็ได้พบกับ CEO คนใหม่ของเรานะคะ Mary Kennedy Thompson นะคะ ซึ่ง CEO ใหม่ท่านนี้ต้องเรียกว่ามีประสบการณ์ที่หลากหลายมากนะคะ เริ่มจากชีวิตการทำงานโดยการที่เป็นอยู่ในหน่วยนาวิกโยธินถึง 8 ปีนะคะ หลังจากนั้นก็มาทำธุรกิจนะคะ ซื้อแฟรนไชส์ Cookie by Design แล้วก็มาเป็นสมาชิกของ BNI เมื่อ 30 ปีที่แล้วนะคะ ในหนึ่งใน chapter ของเราในอเมริกานะคะ แล้วก็เติบโตขึ้นมาหลังจากนั้นคุณแมรี่นะคะก็เติบโตตามสายงานนะคะขายธุรกิจไม่ได้เป็น entrepreneur แล้ว ตำแหน่งล่าสุดก็ไปเป็น CEO นะคะของ chain แฟรนไชส์ที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกที่ชื่อว่า chain Neighborly นะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับ Venture Capital 5-6 บริษัทนะคะในการที่จะนำพาบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์มีประสบการณ์background ที่ยอดเยี่ยมมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจในคุณแมรี่ก็คือว่าเป็นผู้นำที่ติดดินมากนะคะ down to earth very grounded but very firm นะคะ พอพูดถึงคุณแมรี่ก็เลยคิดว่าCEO ของเราเนี่ย amazing มากนะ ผู้นำสูงสุดของชุมชน BNI ซึ่งมีสมาชิกถึง 300,000 กว่าคนนะคะ ก็เลยเกิดคิดว่า เอ๊ะ แล้วการที่จะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยมันเป็นศาสตร์ มันเป็นศิลป์ หรือมันมีหลักการและแง่คิดยังไงบ้าง ก็เลยลอง search ดูนะคะ search ดู go through ไปเรื่อยๆ หนังสือเกี่ยวกับ leading หนังสือเกี่ยวกับความเป็นผู้นำนะ ก็มาเจอหนังสือเล่มนี้ค่ะ The Art of Leading นะคะ คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้คือคุณ Roy Dockery นะ คุณ Roy Dockery นี่หนังสือเล่มนี้มันมีความสำคัญยังไง เนื่องจากว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ เราเป็นผู้นำ อย่างน้อยที่สุดเราเป็นผู้นำของตัวเราเอง หรือหลาย ๆ ท่านเป็นผู้นำ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ เราก็มีพนักงานทีมงาน ทีมของเราที่ทำงานกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อแน่ว่าศาสตร์และศิลป์ในการเป็นผู้นำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับพวกเรามากๆงั้นหนังสือเล่มนี้ค่ะ เขาก็จะให้แง่คิดให้หลักการนะคะ เป็น principle ในการเป็นผู้นำที่ทรงประสิทธิภาพนะคะ โดยการมองอย่างรอบด้านหรือว่าการที่จะเป็นผู้นำหรือศาสตร์ของการเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องมีมุมทางด้านไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ personal growth นะคะ การเติบโตด้วยส่วนตัว Empathy นะคะการทำงานกับทีมงานอย่างเข้าอกเข้าใจกันนะคะรวมถึงการสร้าง culture และวัฒนธรรมที่ถูกต้องหรือ trust ให้เกิดขึ้นกับในทีมนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าหลักการในหนังสือเล่มนี้ค่ะ The Art of Leading ซึ่งวันนี้มีมาทั้งหมดนะคะ มาแบ่งปันกันทั้งหมด 10 ข้อด้วยกันนะคะ 10 ข้อด้วยกันนะคะ เอาละค่ะมาเริ่มกันเลยเนาะนะคะ เนื่องจากวันนี้เราไม่ได้พูดสดก็เลยไม่รู้และไม่ได้ดูมองไม่เห็นนะคะมองไม่รู้ว่าวันนี้มีเพื่อนสมาชิกนะเข้ามาฟังกันกี่คนแล้วช่วยกันนะคะ พวกเราเป็นชุมชนที่ยอดเยี่ยมนำคอนเทนต์ข้อมูลดีๆ หรือไปบอกเพื่อนเราใน chapter ค่ะ ปัจจุบันเรามีสมาชิกถึง 5,000 กว่าคน แต่มีสมาชิกเข้ามาเสพข่าวสาร เข้ามาเสพคอนเทนต์ดีๆ ทุกเช้าวันจันทร์ แต่ละสัปดาห์ไม่ถึง 300 คน เราอยากจะให้ชุมชนของเรา contagious contagious แปลว่าเรียกว่าอะไรเป็นโรคระบาด โรคระบาดของการเรียนรู้ในการเสพคอนเทนต์ดีๆ ในการเสพ mindset และ attitude ดีๆ เป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์ เพราะฉะนั้นช่วยกันนะคะLT ทุกๆท่าน เพื่อนสมาชิกทุกท่านนำใบโปสเตอร์นะคะใบประชาสัมพันธ์ของ Town Hall ทุกเช้าวันจันทร์ ไปฝากที่เพื่อนของเรานะคะไปแปะใน chapter ของเรานะคะ แล้วก็เชิญชวนกันเข้ามาฟังเยอะๆนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะมีคนฟังเท่าไหร่ พี่ปิงและพี่เจงก็ใช้ใจนะคะ แล้วก็ใช้พลังงานในการเตรียมคอนเทนต์และข้อมูลดีๆ เท่ากัน จะดีกว่าไหม ถ้าเรามีคนจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในชุมชนของเรามาเสพคอนเทนต์และข้อมูลดีๆ เราก็จะเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง like minded people ที่จะมาอยู่รวมตัวกันนั่นเองนะคะอ่ะเอาละค่ะ ไหนใครพร้อมที่จะฟังศาสตร์และศิลป์นะคะ principle หลักการ 10 ข้อจากหนังสือเรื่อง The Art of Leading บ้าง คีย์เลข 10 เข้ามาใน chat box เลยนะคะ คีย์เลข 10 รัวๆ เข้ามาใน chat box เลยค่ะ เราไปเริ่มกันที่ principle ข้อแรกเลยนะคะ หลักการข้อแรกค่ะ leadership begins with self awareness นะคะ การเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมเริ่มจากการรู้จักตัวเองก่อน เริ่มจากการรู้จักตัวเองหรือ self awareness นั่นเอง หมายความว่าคนเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องนะคะ เพราะว่าเราเป็น leader แปลว่าเราต้องสร้างทีม ดังนั้นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ จะต้องเข้าใจอันดับแรกเลยค่ะ ว่าเรามีจุดเด่นนะคะจุดแข็งของเราคืออะไรนะคะจุดอ่อนของเราคืออะไร คุณค่าหรือ value ของเราคืออะไร motivation ในการทำงานในการขับเคลื่อนของเราเนี่ยคืออะไร เพราะนะคะถ้าเราเข้าใจตัวเราเองดีพอ strength weakness เราทำอะไรได้ดี เราอาจจะยังไม่ได้เก่งในเรื่องอะไร และเรามีคุณค่าอะไรที่เรายึดถือเป็นหลัก และเราสามารถสื่อสารได้ เมื่อนั้นล่ะค่ะเราจึงจะสามารถ lead คนอื่นหรือ lead ผู้อื่นได้ ไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องค่ะ ขอให้เรารู้แล้วก็ strengthen ค่ะ ใช้จุดแข็งของเราให้เป็นประโยชน์นะคะ นั่นคือ principle และหลักการข้อที่ 1 นะคะ ไหนใครชอบข้อนี้คีย์เลข1เข้ามาใน chat box รัวๆนะคะคีย์เลข1เข้ามาใน chat box รัวๆแล้วไปต่อกันที่ข้อ 2 เลยค่ะ นะคะ ใน Global Convention กับคุณ Mary Kennedy Thompson นะคะ CEO คนใหม่ของ BNI ก็พูดเสมอว่าหน้าที่หรือบทบาทของ leaders เราทำสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกคือ serve others เรื่องที่สองคือ inspire others นะแปลว่าอะไรคะ แปลว่าเวลาที่เราเป็นผู้นำหลาย ๆ ครั้งเราเข้าใจผิด เราเข้าใจว่าคนเป็นผู้นำคนอื่นต้อง serve เราต้องให้บริการเรานะคะ แต่ในแง่คิดนะของนักคิดระดับโลกเขาบอกว่าไม่ใช่นะคะ คนที่เป็นผู้นำอ่ะเราต้องมี mindset ของการที่อยากจะช่วยเหลือ แล้วก็ให้บริการผู้อื่น we serve others แล้วข้อที่ 2 คือเรา inspire others ค่ะ เราเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกๆ คนที่อยู่รอบตัวเรานะ เราโฟกัสนะคะ หลาย ๆ ครั้งเราไม่ได้คิดแบบนี้ แต่นี่คือสิ่งสำคัญและจำเป็นจริง ๆ ถ้าเราเข้าใจว่าทีมของเรามี motivation อะไร เขามี needs เขามีความต้องการอะไร แล้วเราพยายาม empower เขาให้ความสำคัญกับสิ่งนั้น เราก็ทำให้เราสามารถเป็นผู้นำที่เข้าไปนั่งอยู่ในกลางใจนะคะของทีมงานของเราได้ ซึ่งถ้าเราสามารถซื้อใจหรือเข้าไปนั่งในกลางใจของทีมของเราได้ เราก็จะสามารถสร้างบรรยากาศนะของการทำงานที่มัน productive หรือมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง mindset นี้อาจจะเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับใครบางคนนะคะ แต่ว่ามันเป็น mindset ที่ถูกต้อง servant leadership is the key นะคะ ข้อที่2นะใครชอบข้อนี้คลิกเลข2เข้ามาใน chat box เลยค่ะคลิกเลข2เข้ามาใน chat box เลยนะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่ 3 ค่ะ Vision guides leadership หมายความว่าวิสัยทัศน์นี่แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวนำความเป็นผู้นำของเรา เพราะว่าอะไรคะ ผู้นำนะ ถ้าเรามี compelling vision ถ้าเรามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมันสำคัญค่ะ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะสื่อสาร vision นะคะ วิสัยทัศน์ของเราให้กับทีมงานของเราให้เราได้รู้ว่าเราต้องการจะมุ่งไปในทิศทางไหน แล้ว vision ของเรานั่นแหละค่ะ ที่จะเป็นตัว motivate และ push ให้คนเข้ามาร่วมมือกับเราทำงานร่วมกันกับเรา เช่น vision ของ BNI คือ we are changing the way the world does business เรามาเปลี่ยนโลกของการทำธุรกิจจากการแข่งขันมาเป็นการให้และช่วยเหลือกัน Core value ของเราคือ givers gain มาช่วยกันเป็นผู้ให้ค่ะ มาให้โอกาสกับคนอื่น ๆ เพื่อที่ชุมชนของเราจะเติบโตซึ่งกันและกัน และ vision นี้ล่ะค่ะ เป็นตัวที่หล่อหลอมแล้วก็ดึงให้ผู้นำจำนวนมากมายนะคะ เข้ามาอยู่ใน vision นี้เพราะทุกคนอยากจะมาร่วมในพันธกิจและ vision เดียวกันนะเชื่อแน่ว่าพวกเราทุกคนนะคะน่าจะมีเชื่อแน่ว่าทุกคนเนี่ยน่าจะประทับใจแล้วก็ชอบใน mission ของ BNI นะเพราะว่าพวกเรามาช่วยกันค่ะ โลกในโลกภายนอกมันโหดร้ายมันต้องมีการแข่งขันกันมากมาย แต่ BNI เป็นที่เดียวที่เราสามารถเปลี่ยนคู่แข่งเป็นผู้คู่ค้า และนำเอา connection ที่พวกเรามีเนี่ยมาถักทอร่วมกัน เพื่อช่วยเหลือกันเพื่อให้เราเติบโตกันได้ vision นั้น create มาจากดรไอวานไมส์เนอร์เมื่อ 40 ปีที่แล้ว เห็นไหมคะ เมื่อมันเป็น vision ที่ยอดเยี่ยม จะมีคน willing และยินดีที่จะติดตามนะผู้นำท่านนั้น ปัจจุบันเรามีสมาชิก 300,000 กว่าคนนะที่เชื่อมั่นใน vision ที่ดรไอวานไมส์เนอร์ได้ create ได้สร้างเอาไว้ เพราะฉะนั้นการมี vision ที่ชัดเจนทรงพลังจะเป็นแม่เหล็กดึงดูด ให้คุณสร้างผู้ตามที่เขายินดีที่จะติดตามคุณ เพราะเขาถูกคุณดึงดูดเข้ามาด้วย vision และวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของคุณนั่นเองนะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่ 4 ค่ะ <coughs> Building trust นะคะ is foundational เห็นไหมคะ คล้ายๆกับสิ่งที่เราทำกันใน BNI เลย เพราะฉะนั้นเราจึงพูดได้ว่า BNI ระบบของ BNI เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ฝึกความเป็นผู้นำเลยนะ เพราะว่าใน 10 ข้อนี้พอดูหลาย ๆ ข้อ มันคือระบบและสิ่งเดียวกับที่เราปลูกฝังให้กับสมาชิกของเราทั่วโลกได้ใช้กัน นั่นแปลว่าเราเป็น leadership organization เราเป็นองค์กรที่สร้างผู้นำนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า leaders เนี่ยจำเป็นที่จะต้อง มีความจริงใจตั้งใจในการที่จะ maintain trust กับทีมงาน หมั่นสร้าง trust อย่างต่อเนื่องเพราะ trust นี่แหละค่ะจะเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรา trust กันเชื่อมั่นซึ่งกันและกันก็จะทำให้เราสามารถเป็นทีมเดียวกันได้อย่าง seamless นั่นเอง นั่นคือข้อที่ 4 นะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่ 5 เลยค่ะ effective communication is critical ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ก็ตาม คนที่เป็นผู้นำจำเป็นต้องมีทักษะในการสื่อสารนะคะ เขาบอกว่า good leader must master the art of clear and transparent communication, both in listening to their team and conveying their expectations and vision. คนที่จะเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมได้ จะต้องสามารถนะคะที่จะพูดแล้วก็สื่อสารได้อย่างชัดเจนนะคะทำให้ทีมงานนั้นเข้าใจว่าเรากำลังจะมุ่งไปในทิศทางไหนคำว่า communication ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว แต่ communication หมายความรวมถึง listening หรือการรับฟังด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้นำนะคะ ไม่ใช่พูดสั่งหรือแบ่งปันอย่างเดียว อย่าลืมที่จะเงี่ยหูฟังด้วยนะคะว่าทีมงานของเราเขามี needs เขามีความต้องการอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้น communication เป็น two way ค่ะ ทั้งฟังนะคะ ฟังให้ได้ยินแล้วก็สื่อสารให้ชัดเจนนะนั่นคือหนึ่งในศิลปะที่สำคัญของคนที่อยากจะฝึกฝนการเป็นผู้นำนะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่ 6 เลยค่ะ adaptability and flexibility นะคะ ความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญ ผู้นำจะต้องปรับตัวได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะโลกนี้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วใน ทุกๆวัน เพราะฉะนั้นผู้นำจำเป็นต้องมีความสามารถมีความยืดหยุ่นในการปรับตัวค่ะนะคะ แล้วก็เปิดรับไอเดียใหม่ๆนะคะ เปิดรับไอเดียใหม่ๆ open to new ideas แล้วก็มักจะต้องยินดีที่จะต้อง pivot นะ pivot ก็คือการเปลี่ยนแปลงปรับตัวเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป หรือเมื่อสถานการณ์เรียกร้อง flexibility ในทุกๆสิ่งที่เราทำมีความสำคัญและจำเป็นนั่นคือศาสตร์และศิลป์ในการเป็นผู้นำในข้อที่ 6 ในใครชอบคนนี้คิดเลข6เข้ามาใน chat box เลยนะคิดเลข6เข้ามาใน chat box เลยค่ะ แล้วไปต่อกันที่ข้อที่ 7 ค่ะนะคะหนึ่งใน keynote speaker ที่ได้มาพูดให้พวกเราฟังใน global convention นี้พูดเรื่องของ leadership และเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องของ emotional intelligence ด้วยเช่นกันนะคะ ความฉลาดทางอารมณ์นะคะ ผู้นำไม่ใช่ฉลาดทางสติปัญญาอย่างเดียว ต้องฉลาดทางอารมณ์ด้วย การควบคุมอารมณ์ การปลดปล่อยอารมณ์ในเวลาที่ถูกต้องนะ เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าการที่เราสามารถเข้าใจอารมณ์เราว่าตอนนี้เรามีอารมณ์ อารมณ์ของเราเป็นอย่างไรอยู่ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือการ manage อารมณ์นั้นค่ะ เราต้องรู้จับมีสติจับสติจับอารมณ์นั้นให้ได้ แล้วก็ manage มันให้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงต้องฝึกผู้นำที่ดีที่เก่งจะต้องฝึกในการเรียนรู้และจับอารมณ์ของทีมงานของคุณด้วยว่าตอนนี้ทีมงานของคุณนั้นอารมณ์เขาอยู่ในภาวะไหน ต้อง recognize มัน ต้องเข้าใจต้องรู้เท่าทันอารมณ์นั่นเอง เพราะการที่เรารู้เท่าทันอารมณ์ และเราควบคุมอารมณ์ได้ดีในฐานะผู้นำจะเป็นตัวที่ทำให้ relationship นะของเรากับทีมงานนั้นดีขึ้น รวมทั้งหลาย ๆ ครั้งเวลาที่เรา manage สถานการณ์ที่เป็น conflict EQ ยิ่งมีความสำคัญมาก ๆ นะ เพราะฉะนั้น หนึ่งในศาสตร์และศิลป์ที่สำคัญที่สุดของการเป็นผู้นำก็คือ EQ ค่ะ Emotional Intelligence ความฉลาดทางอารมณ์ ไม่ได้แปลว่าคนที่เป็นผู้นำทุบโต๊ะได้อย่างเดียว เป็นผู้นำต้อง calm ต้อง grounded รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง แล้วสามารถแก้ไขสถานการณ์แล้วนำพาทีมงานไปสู่จุดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดและ win-win situation ได้นั่นเอง นั่นคือข้อที่ 7 นะ ใครชอบข้อนี้คลิกเลข7เข้ามาใน chat box เลยค่ะ คลิกเลข7เข้ามาใน chat box เลยค่ะ แล้วไปต่อกันที่ข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ leaders develop other leaders นะ อาจจะเป็น concept ที่หลาย ๆ คนฟังดูแปลก ๆ เอ๊ะ เราเป็นผู้นำ เราต้องสร้างผู้นำด้วยเหรอ จำเป็นค่ะ ลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นผู้นำระดับเจ้าของธุรกิจ เวลาที่คุณสร้างทีมงาน คุณอยากได้ทีมงานแบบที่เขาเป็นผู้นำ หรือคุณอยากได้ทีมงานที่เขาเป็นผู้ตาม แล้วต้องมาหาเราในทุก ๆ เรื่อง ไม่กล้ามี initiative ใด ๆ ที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ ๆ ให้เกิดผลลัพธ์ เราคงไม่อยากได้แบบนั้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น leaders great leaders focus on developing the potential of their team members Mentoring coaching them to become leaders themselves เพราะฉะนั้นผู้นำที่ยอดเยี่ยมค่ะ จะต้องสามารถดึงศักยภาพของทีมงานของเขาออกมา mentor เขาค่ะนะคะแล้วก็โค้ชเขาให้เป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมได้ พอพูดถึงประเด็นของการ mentor and coaching นะคะการมาที่ global convention นี้นะพี่ปิงก็ได้มีโอกาสได้คุยกับ mentor ของพี่ปิง ซึ่ง คนคนนั้นชื่อคุณจีลี่ลอเซนนะคะคุณจีลี่ลอเซนเนี่ยก็เป็น national directors อยู่ที่นะคะเป็นอดีตนะคะอยู่ที่ประเทศอังกฤษและเป็นผู้นำที่ทำให้เกิด BNI ในหลาย ๆ ประเทศในเอเชียนะพี่ปิงก็พบกับคุณจีลี่ลอเซนตั้งแต่ปี 2014 นะคะณตอนนั้นและแต่ละปีเราก็จะมาวางเป้าหมายกันว่าเราอยากจะสร้างช่วยเหลือผู้ประกอบการสร้างชุมชนอย่างไรในประเทศของเรานะคะ แล้วคุณจีลี่ก็ดึงแฟ้มออกมาค่ะที่เขียนว่ากลกิจ ใบแรกก่อนนะก็จะเป็นแต่ละปีที่เรามาพูดคุยกันถึง progress ใบแรกดึงออกมาค่ะ ไปนั้นเขียนว่าปี 2014 ณ ปีนั้นนะคะเรามีเป้าหมายจำนวนสมาชิกอยู่ที่ 750 คน แล้วจีลี่ลอเซนก็ continue ที่จะโค้ชแล้วก็mentor พี่ปิงนะคะ อย่างต่อเนื่องทุกๆ ปีเราก็จะมาเจอคุณจีลี่ลอเซนปีละหนึ่งครั้งในงาน Global Convention แล้วก็วางเป้าหมายวางแผนงานกัน จนถึงวันนี้นะคะ เรามีสมาชิกและช่วยเหลือผู้ประกอบการให้เขาได้เติบโตผ่านแพลตฟอร์มที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับ SME นะคะ ปัจจุบันเรามีสมาชิก 5,000 กว่าคน เนี่ยค่ะคุณจีลี่ลอเซนก็ได้สร้างผู้นำขึ้นมาอีกหนึ่งคน เพราะว่าผู้นำสร้างผู้นำเพื่อที่ผู้นำคนนั้นจะไปสร้างผู้นำต่อๆไป และเชื่อแน่ว่านี่คือบริบทที่ผู้นำ ของเราวิปิงสื่อสารกับสมาชิกทุกๆคนค่ะ เราไม่ใช่ leadership เราไม่ใช่ membership game แต่เราคือ leadership game BNI ไม่ใช่เกมของจำนวนสมาชิก แต่เราคือเกมของการสร้างผู้นำ ลองคิดดูว่าถ้าชุมชนของเราเต็มไปด้วยผู้นำประเทศของเราจะยอดเยี่ยมขนาดไหนนะ เพราะฉะนั้นจงอย่าสร้างผู้ตาม แต่สร้างผู้นำแล้วดึงศักยภาพของทีมงานของเราออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะใครชอบข้อนี้คีย์เลข8เข้ามารัวๆใน chat box เลยค่ะคีย์เลข8เข้ามารัวๆใน chat box เลยนะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่ 9 ค่ะ การเป็นผู้นำ integrity is non-negotiable นะคะการซื่อตรงสัตย์จริง be true to yourself leading with honesty การนำด้วยความซื่อสัตย์จริงใจนะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้สร้างความน่าเชื่อถือและ credibility ได้นะคะ leaders จะต้องยึดมั่นใน ethic ใน value ในคุณค่าของตัวเรา ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะยากขนาดไหนก็ตาม เราจะไม่ทำในสิ่งที่มันขัดต่อคุณธรรมของเรานั่นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้น integrity is non-negotiable ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 10 นะคะ พยายามหารูปที่จะมาสื่อ ประเด็นนี้ perseverance through challenges หมายความว่าคนที่เป็นผู้นำคุณจำเป็นที่จะต้องอึดอดทนสู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยอีกนิด ตลอดเวลา เพราะว่าอะไรคะ ลองดูรูปนี้สิคะ ในพื้นดินที่แตกระแหง ยังมีต้นไม้ต้นนี้ที่เขานะคะฝ่าฟันอุปสรรคแล้วผลิดอกขอโทษค่ะผลิใบสีเขียวสวยงามนะ เพราะว่าการเป็นผู้นำหลาย ๆ ครั้งมันหมายถึงการที่คุณจะต้องนำทางนะคะ ไม่ว่าอาจจะในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือ difficult situation ผู้นำค่ะจำเป็นที่จะต้อง show resilience นะคะ ก็คือการที่คุณจะต้องเด้งกลับมา come back resilience คือ the ability to come back คุณจะต้องเด้งกลับมา เด้งกลับมา เด้งกลับมาได้ตลอดเวลานะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เพราะว่านะคะเรามีvision เป็นตัวไกด์เป็นตัวนำทาง มีเป้าหมายเป็นตัวนำทาง ไม่ว่าจะยากขนาดไหน เราจะต้องเดินหน้าต่อไปได้นะคะ เหมือนกับวันนี้คำคมของคุณเบรตนีแฮมิลตันนะคะหนึ่งใน keynote speaker ของ BNI Global Convention 2024 ในปีนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเธอจะถูกฉลามเสือกัดแขนขาดตั้งแต่อายุ 13 นะ แต่เธอบอกว่าจะต้องกลับมาเล่นเซิร์ฟให้ได้นะ จะต้องกลับมาเล่นเซิร์ฟให้ได้ I don't need easy, I just need possible. ฉันไม่ต้องการอะไรที่มันง่ายๆ ฉันแค่ต้องการความเป็นไปได้เท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี mindset ของความเป็นไปได้ตลอดเวลา เมื่อนั้นล่ะค่ะ มันจะทำให้เรามีแรงขับเคลื่อน เด้งดึงกลับคืนมานะคะ สู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อย ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ไม่ว่ามันจะยากขนาดไหนก็ตามนะคะ และนี่คือนะคะ 10 ข้อจากหนังสือ The Art of Living นะคะที่คุณ Roy Dockery ได้เขียนไว้ในหนังสือและพี่เจงก็ได้สรุปมาให้นะคะ ความเป็นผู้นำเริ่มจากการรู้จักตัวเองให้แจ่มแจ้งซะก่อนรู้จุดเด่นนะคะ แล้วก็จุดอ่อนของตัวเอง เพื่อที่จะได้มีทีมช่วยกันเสริมจุดเด่นของเราให้เด่นขึ้น รวมทั้งนะคะก็มีทีมที่มาทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด ข้อที่ 2 ค่ะ Servant leadership is key การเป็นผู้นำหมายถึงการ serve ผู้อื่นนะ Vision guides leadership ค่ะ Vision การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนจะทำให้เราเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม Building trust is fundamental ค่ะ การสร้าง trust เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกๆ relationship Effective communication is critical การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่เป็นผู้นำ Adaptability and flexibility ค่ะ เราจำเป็นต้องมีความยืดหยุ่นและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้ตลอดเวลานะคะ Emotional intelligence ค่ะ ความฉลาดทางอารมณ์นะคะ หลาย ๆ ครั้งสำคัญนะและจำเป็นมากกว่าintelligent ธรรมดานะสำคัญมากกว่า IQ ซะอีกเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะฝึกฝนเรื่องของ emotional intelligence ด้วย Leaders develop other leaders ค่ะ ผู้นำสร้างผู้นำคนอื่น ๆ เพื่อที่เขาจะได้ไปสร้างผู้นำต่อ ๆ แล้วเราก็จะเป็นโลกที่เต็มไปด้วยผู้นำนะคะ Integrity is non-negotiable ค่ะ Integrity เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะหย่อนยานได้นะ ความซื่อตรงความจริงใจเป็นสิ่งสำคัญ และข้อสุดท้ายค่ะ perseverance through challenges ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ขอให้เราอึดอดทนสู้ไม่ถอยกัดไม่ก่อยกัดไม่ปล่อยและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงปรับตัวเองตลอดเวลา ไม่ว่าสถานการณ์จะยากแค่ไหนก็ตามนะนั่นคือ 10 ข้อจากหนังสือ The Art of Leading จากคุณ Roy Dockery นะคะสำหรับวันนี้ BNI Business Booster Series ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังนะคะ ขอส่งเวทีคืนให้กับพี่ปิงเลยค่ะ